มาก่อนจะไป ดูปลาเรามาดูนก ผมเพิ่งให้อาหารมันนะครับ เพิ่งเปลี่ยนอาหารให้เขา ชวบกินกันใหญ่เลย นี่ครับ อาหารนกเนี่ย มันแปลกมากเลยนะ เพื่อนๆนอกจากจะเป็นพวกธัญพืชแล้วเนี่ย มันยังมีแบบธัญพืช10ชนิด13ชนิด16ชนิด15ชนิดอะไรอย่างนี้อีกก็คือผสมหลายๆชนิดนะครับ และยังมีอาหารประเภทเขาเรียกอาหารไข่นะครับ แปลกมากมันประกอบด้วยไข่ด้วยนะครับ ก็ต้องให้นกกินด้วยแล้วก็ยังต้องมีแร่ธาตุผงแร่ธาตุโรยให้เขาอีกผงวิตามิน ในน้ำก็ต้องใส่วิตามินอีกนะ แปลกดีแต่ก็เลี้ยงง่ายนะนก อันนี้ก็เป็นนกแก้วฟอร์พัดนกแก้วพันธุ์เล็กนะครับ ก็เป็นที่นิยมเขาก็มีกลุ่มเล่นกันเหมือนคล้ายๆกลุ่มปลาคราฟเราเนี่ยแหละครับ นี่ผมก็เลี้ยงอยู่เหมือนกัน นะครับประมาณ10ตัว โอเคไปดูปลาคราฟกันวันนี้เราจะมาคุยเรื่องปลาคราฟกันในส่วนที่ว่าเฮ้ยถ้างบเราน้อยอะครับ เราจะเลี้ยงปลาคราฟเนี่ยได้ไหม แล้วจะเลี้ยงยังไงมันจะโตไหมอันนี้ขอนไม้นะขอนไม้ผม ไงสวยไหม นี่ครับ ซื้อมาตอนนั้นใส่ตู้ปลาไว้นานแล้ว แต่ก่อนเลี้ยงพวกปอมปลาดัวพวกปลาหมอสีพวกอะไรด้วยนะตอนนี้ก็นานแล้วนะ <laughs> ก็เลิกเลี้ยงไปหลายหลายอย่างแล้วนะครับโอ้ปอมปลาดัวนี้เลี้ยงยากมาก นะครับปอมปลาดัวนี้เป็นปลาที่เลี้ยงยากที่สุดสำหรับผมนะ ต้องประคบประหงมมาก อุณหภูมิน้ำต้องได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำก็ต้องบ่อยกรองต้องสะอาด อันนี้เป็นปลาคราฟที่ผมถ้าใครดูคลิปก่อนๆนะฮะก็คือปลาป่วยใช่ไหมครับผมก็เอามากักบริเวณไว้ตรงนี้แล้วก็ปิดเอาไว้กันมันตกใจตอนนี้น้องหายดีเกือบ 100% แล้วนะครับ แต่ก็ยังกักเอาไว้ก่อนนึกว่าให้เขาตัวอ้วนๆหน่อย อันนี้ผมก็ใส่น้ำใหม่ลงไปเมื่อกี้ถ่ายน้ำออกนะครับประมาณ 20% ก็สดชื่นแข็งแรงดี มาครับ นี่ครับ นี่คือการเลี้ยงปลาคราฟถ้า เราเนี่ยมีพื้นที่ไม่เยอะหรืออาจจะอยากเลี้ยงมาก นะแต่พื้นที่เราน้อยเราเลี้ยงในกะละมังได้ไหมได้นะครับ แต่ต้องเป็นกะละมังไซส์ใหญ่นิดนึงของผมมันตัวนี้เป็นกะละมังที่ใหญ่ประมาณ1เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง100เซน นะครับ ก็คือ100เซนทั้งหมดเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลม แต่เราต้องมีตะข่ายนะผมแนะนำนะเลี้ยงปลาคราฟก็ต้องมีตะข่ายนิดนึงนะไม่มีบางทีมันกระโดดออกมาตาย แต่ว่าหลายตัวก็ไม่โดดนะมันไม่ใช่ว่าโดดทุกตัว นะครับหลายตัวมันก็ไม่กระโดดนะครับแต่ก็กระโดดก็มีนะตัวไหนมันคึกๆก็กระโดดปลาผมสวยๆโดดมาตายหลายตัวเสียดายมาก นะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเริ่มเห็นปลาคราฟใช่ไหมอันนี้คือปลาคราฟกิจกรรมที่ผมซื้อมาตั้งแต่ปลายปีนู้นเลยนะปีนี้ปี65เอ้ยปีนี้66นะครับซื้อตั้งแต่ประมาณ ปลายปี64ก็คือธันวามกรา นะครับก็คือปลายปี64ธันวา64เข้ามกรา65เป็นปลากิจกรรมที่ผมซื้อมาและได้แจกเพื่อนๆไปแล้วหลายตัวเลยผมแจกไปหลายตัวแล้วนะเพื่อนๆที่เข้า มากดติดตามผมนะครับเข้ามาตอบ ปัญหาเวลาผมทายอะไรเงี้ย นะแจกไปหลายตัวเลยแล้วก็เป็นปลาคราฟนำเข้าด้วย นะครับเป็นปลานอกเลยไม่ใช่ลูกนอกนะครับเป็นปลานอกปลาญี่ปุ่นแท้ๆเพราะผมซื้อจากฟาร์มที่นำเข้าและก็ dealer ที่นำเข้า อันนี้ก็จะเป็นบ่อกักขนาดเล็ก กะละมังแล้วกัน นะครับ กะละมังผมจะมี2รูเห็นไหม จะมีรูน้ำทิ้งด้านล่างแล้วก็จะมีรูน้ำล้นด้านบนนะครับจะเปิดไว้ก็ได้เพื่อให้น้ำมันล้นนะครับแต่ผม ขี้เกียจเปิดผมก็ปิดเอาไว้แล้วก็ผมก็ทำ ที่ล้อมเอาไว้เพื่อกันมันกระโดด นะครับระบบกรองผมใช้กรองนอกนะครับทำเองตัวนี้ นะครับ ทำเองก็คือเจาะรู ถังซื้อถังมาแล้วก็เจาะรู นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งแต่ว่าถังล่างเนี่ยมันเป็นถังที่ผมซื้อสำเร็จรูปมา นี่ครับมันมีขาย ตามร้านทั่วไปนะครับ แล้วผมก็มาเจาะเพิ่มตัวนี้ เดิมเนี่ยมันเป็นกองล่างขึ้นบน นะครับ หรือกองบนลงล่างก็ได้เนี่ย แล้วแต่เลยแต่ว่า ตอนผมซื้อมาผมก็มาดัดแปลง นะครับปกติน้ำต้องเข้าตรงนี้เนาะเห็นไหมน้ำเข้าตรงนี้แล้วก็ไหลบนลงล่างก็ได้หรือไหลล่างขึ้นบนไปออกก็ได้ แต่ผมดัดแปลงมาเป็นทำเป็นกองบนนะครับเอาถังมาตั้งข้างบนแล้วก็ทำต่อท่อลงมาท่อตรงนี้ แล้วผมก็เจาะตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยผมใส่ UV นะเพื่อฆ่าเชื้อ ผมใส่ UV นะครับ UV ผมก็มาใส่ตรงช่องด้านข้างของผมนี่ครับช่องนี้นี่ด้านข้าง นี่ครับ นี่เพื่อนๆก็จะเห็นสาย UV นี่ครับ นี่สาย UV ของผมนะฮะอันนี้ นะครับ ผมใส่ UV ลงไปด้วย นี่ครับเห็นไหมเห็น UV ไหมฮะ นี่ ส่วนข้างบนก็เป็นระบบกรองนะครับก็จะเป็นหินภูเขาไฟหินพัมมิด นะครับภูเขาไฟอยู่ข้างบนเขาเรียกหินพัมมิดนะ มีภาษาอังกฤษด้วย นะหินมันจะค่อนข้างเบาๆนะถ้าของแท้เนี่ย ผมสังเกตนะมันอาจจะมีหินภูเขาไฟชนิดที่เป็นน้ำหนักมีน้ำหนักด้วยก็ได้แต่ว่า ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยหินเมื่อมันมีรูพรุนนะครับ เป็นหินภูเขาไฟแท้ๆเนี่ยมันก็จะเบาบางอันลอยน้ำได้เลยนะลอยน้ำได้ นะครับ ถ้ากลับไปดูคลิปก่อนๆของผมก็จะเห็นนะมันมีหินภูเขาไฟที่ผมซื้อมาเอ้ยเม็ดเบ้อเร่อเลยแต่ลอยน้ำได้ นะครับเขาก็จะมีรูพรุนเพื่อเอาไว้กักเก็บจุลินทรีย์ ที่เป็นประโยชน์กับปลา นะแต่มันก็อาจจะกักเก็บเชื้อโรคก็ได้นะถ้ามันน้ำมันเน่านะครับ นะอ่ะอันนี้ก็จะมีหินอยู่ข้างล่างเป็นหินกรอง นะครับมีถ่านมีอะไรก็ว่านไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เห็นไหม นี่ไปซื้อมาถุงละ100เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นถ่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนหินภูเขาไฟนี่ไงเบาๆเลยเนี่ยเบานะครับน้ำหนักเบาลอยน้ำเนี่ยครับ นะหรือเราจะซื้อหินเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยหินที่เป็นรูพรุนอย่างนี้นะฮะก็ได้ มันสามารถกักไอ้พวกเศษขี้ปลาอะไรได้ดีมาก นะครับก็ถุงละประมาณ100นะทุกอันเลย เนี่ยคุณก็ซื้อมานะครับเสร็จแล้วคุณก็มาใช้เรียงเข้าไปนี่ผมก็มีเยอะเลย ก็ใช้เรียงเข้าไป นะครับเรียงเข้าไปในตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นหินไหมนี่ แล้วก็เอาใยกรองนะครับที่เป็นแบบเหมือนสกอตไบรท์อะนะครับเนี่ย นี่ผมก็ซื้อมานี่เห็นไหม นี่ผมซื้อมาเป็นม้วนอย่างนี้เลยแต่เพื่อนๆเลือกดีๆนะเอาแบบเนื้อแน่นๆนะ อย่าไปเอาเนื้อแบบเบาๆบางๆนะอันนั้นแบบหลอยถ้วยเลยใช้ปุ๊บเปื่อยยุ่ยเลยอันนี้ใช้ได้นาน เนี่ยใช้จนมันแบบอย่างนี้เลยผมก็มาตัดเป็นกลมๆอย่างนี้เห็นไหม นี่มาตัดเป็นกลมๆนี่ใช้จนเปื่อยเลยเห็นไหมก็ยังอยู่ได้มันก็จะฟีบลงเรื่อยๆเนาะเหลือกระจึงเดียวดูดิ เนี่ยดู จากนั้นหนาเห็นปะมันจะฟีบลงแต่ถ้าเพื่อนๆใช้แบบไปซื้อมาอันถูกๆเนี่ยโหใช้แป๊บเดียวเปื่อยเลย นะครับเนี่ยผมก็ตัดเอาไว้ นะมีหลายสีนะมันจะมี2สีอะสีเขียวกับสีน้ำเงินก็เลือกซื้อเอาแล้วกัน นะเอาไว้แยกไงสมมุติอันนี้ปลาบ่อป่วยก็สีน้ำเงินปลาบ่อดีสีฟ้าอะไรก็ว่านไป นะเอาไว้แยกสีได้นะครับ ผมก็ทำกรองบนลงล่างนะครับ ก็ใส่ปั๊มน้ำไป1ตัวง่ายๆนะปั๊มน้ำ นี่ใส่ปั๊มน้ำไป1ตัว ปึ๊บ ดูดน้ำเลยนี่ปั๊มน้ำผม แบบง่ายๆเลย นะครับนี่ครับ ใช้ปั๊มแบบประมาณสัก 2-3 พันลิตรต่อชั่วโมงก็พอไม่ต้องใช้ที่มันใหญ่มากนะประมาณสัก ตัวนี้รู้สึกจะประมาณสัก 1,000-2,000 ลิตรอะประมาณเนี้ยไม่ได้เป็นปั๊มตัวใหญ่มากนะครับเพราะว่าบ่อเราเล็กนี่ บ่อแค่ประมาณ เมตรเดียวนะครับเป็นกะละมังประมาณเมตรเดียวเอง ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ กะละมังผมก็นิดเดียวเองนี่ดูดิ เนี่ยกลมๆเห็นไหมครับ ในนี้จะมีปลากี่ตัว ในนี้ก็จะมีปลา ผมเอาออกซิเจนขึ้น นี่ ก็เยอะอยู่นะ ไม่ธรรมดา นะครับปลากิจกรรมผมโอ้ตัวใหญ่แล้วด้วย น่าจะมีประมาณร่วมๆฟุตหนึ่งแล้วเนี่ย เห็นไหม สวยไหมเพื่อนๆสวยไหมเนี่ยปลาแจกนะ นี่คือปลาที่ผมซื้อมาแจกนะ ดูแต่ละตัวครับ งามแท้ๆนี่โอ้โห นี่ครับ แล้วก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะตัวใหญ่นี้มันแต่ก่อนมันป่วยนะครับผมเลยเอามาไว้ในบ่อนี้มันเป็นโชว่า นะครับโชว่าดอยส์ก็คือโชว่าสายหนัง นะครับผมก็เอาเขามาไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้มาอยู่รวมกันกับ พี่ๆน้องๆกรุ๊ปใหม่ สวยนะเนี่ยปลา ผมซื้อมาปลากิจกรรมนะตอนนั้นก็ตัวก็1,000 กว่าบาทแล้วนะ เพราะผมเลือกไงเราต้องเลือกสิ่งดีๆให้ เพื่อนๆเราเสมอนี่ นะ ออกซิเจนก็ใส่ลงไป ไฟดับก็ไม่กลัวนะครับใครไปดูคลิปที่แล้วผมนะ ไฟดับทำยังไงนะ มีวิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับไฟดับเนี่ย แต่ต้องเตรียมการนะไม่ใช่ว่าดับปุ๊บแล้วแบบโอ้ลนลานเลยตายเลยนะ แต่ถ้าใครไฟดับแล้วไม่มีระบบออกซิเจนที่เป็นแบตเตอรี่ก็มีวิธีแก้อยู่ให้ไปดูคลิปที่แล้วนะฮะ โอเคนี่ครับ ก็เลี้ยงก็โตได้นะครับโตได้แต่ว่าอาจจะโตช้าหน่อยอาหารให้วันละมื้อแล้วก็ถ่ายน้ำ 20% ทุกวัน นะครับผมถ่ายทุกวัน 20% วิธีการถ่ายคือผมเปิดจากตรงนี้เลย หรือเปิดจากรูนี้ก็ได้นี่เปิดออกมาปั๊บแล้วเราก็ใส่น้ำใหม่ลงไปแค่นั้นเอง ง่ายไหมครับเนี่ยเลี้ยงปลาบ่อเล็กๆก็โตได้ถ้าเราอยากจะให้เหมือนกับว่าเลี้ยงแล้วเราดูสวยคืออันนี้ผมปิดเอาไว้นะกันกระโดดแค่นั้นเอง แต่จริงๆมันสูงประมาณนี้ปลาก็ไม่ค่อยโดดแล้วแหละ นะเพราะนี้สูงแบบเป็นฟุตเลยเนี่ยผมทำสูงมากนะเกือบฟุตเลย นะครับ ฟุตกว่าฟุตนิดๆนะครับปลาก็ไม่โดดหรอกแต่ว่าผมก็ปิดไว้อย่างเงี้ย กันปลามันตกใจว่าสังเกตว่าถ้าปลาแบบ อยู่ในระบบที่ปิดนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะ ปลาเขาจะ คุณภาพปลาค่อนข้างดีอะครับ เขาจะไม่ค่อยตกใจกับสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยครับ แต่มันก็ทำให้เราไม่ค่อยได้เห็นมันเนาะเราก็ต้องมาดูบ่อยๆอะไรเงี้ย นะครับมาเปิดดูอะไรเงี้ยมันก็สวยดีอะไรเงี้ย นี่ปลาผมก็สวยนะโตด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงต้องไปลงบ่อใหญ่ๆ นะครับ ให้อาหารวันละมื้อเองเนี่ย นะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาเพื่อนบ้านนะฮะ เขาเลี้ยงปลาเป็นปลาคราฟ ปลาคราฟไทยนะ เดี๋ยว คลิปถัดไปผมจะพาไปดูแล้วกัน เฮ้ยแล้วเลี้ยงเจ๋งด้วย โตด้วย งงมากเลยนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย นะ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาไปดูแล้วกันคลิปนี้ก็ นี่นะครับเลี้ยงบ่อ ที่เป็นกะละมังกลม เป็นกะละมังเหลี่ยมก็ได้นะ เห็นไหมฮะซื้อมา ใส่ปิดฝาไว้กันกระโดดหรือจะทำขอบกันกระโดด แบบอันนี้ก็ได้ นะครับสบายมาก มีระบบกรอง1อันมีปั๊มลม ที่มีแบตในตัว1อันอยู่ได้แล้ว นะไม่ต้องกลัวไฟดับ 6-7 ชั่วโมงอยู่ได้โอเคนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ในช่องเต้าเหน่ง Channel นะครับกดแชร์ให้หน่อยก็ดีนะครับ นะแล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมมีข้อมูลดีๆผมแชร์เพื่อนๆฟังอีกนะครับขอบคุณครับ แอบดูครับแอบดู